อะไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านะครับเขายังรอการตัดสินอยู่ศาลสุดท้ายอยู่นะครับสมมติว่าศาลสุดท้ายนะครับตัดสินไปแล้วนะครับอาจจะ เป็นอย่างที่คุณคิดอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับเนาะแต่ว่านะครับศาลสุดท้ายเนี่ยนะครับ อาจจะ ฟังนะครับอาจจะเพิ่มโทษอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คุณค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์อันนี้เขายังสู้อยู่แล้วก็เมียเขาก็ไปเยี่ยมอยู่นะครับเนาะไม่น่าจะมาทำ อะไรที่มันออกแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับเนาะก็คือนะครับ คนล้มนะครับพวกคุณกระทืบซ้ำเลยนะครับอันนี้ก็ต้อง ทำความเข้าใจใช่ไหมพี่ อุทุมนะครับเนาะ นะครับ เอาคุยเรื่องใคร ก็คุยเรื่องนี้ไง ก็คุยเรื่อง ลุงพลกับป้าแตนนี่แหละนะครับเขาไปเล่นกันในโลก TikTok แล้วก็นะครับในโลก ของเขาเรียกว่าอะไร AI นะฮะนะครับก็คือเขาบอกว่านะครับป้าแตนเนี่ยนะครับโอกาสจะมีโอ้โหเขาทำเป็นละครเลยนะ จะมีผัวใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะโหถ้าเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะสมมติผัวใครติดคุกนะครับท่านผู้ชม ต้องทำใจเนี่ย แบบอย่างหนักเลยนะครับถ้าผู้หญิงใจไม่หนักแน่นนะครับเนาะคิด อนาคต แบบ ไม่อยากว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ต้องว่าให้ฟังนะครับเนาะถ้าไม่หนักแน่นจริงๆนะครับเนาะก็คือนะครับ ต้องมีผัวใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะอ๋อเนาะคอยนึกว่าเจ้าคุยเรื่องอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่นะครับอีกคนหนึ่งผมก็นึกเหมือนกันนะครับ ฟังมาฟังพี่สมชายมาฟังพร้อมกันนะครับ ผัวตายได้3 วันนะครับ อุ้ย ผัวตาย3 วันนะครับ วันที่แรกโพสต์ว่า ไม่มีใครมาแทนคุณได้ นะครับ อันที่สองมาส่งเจ้าไว้สำนีลา เตาเมนเนี่ยนะครับมันยังอุ่นอยู่เลยท่านผู้ชมมันยังไม่เย็นเลยนะครับ ส่งของที่เอามาจากวัดนะครับยังไม่เสร็จเลยเอาผัวใหม่แล้ว โอ้โหผมเห็นแล้วผมแบบหมั่นไส้มากจริงๆท่านผู้ชมนะครับผมอยากจะด่าจริงๆแต่ว่าไม่อยากมีเรื่องกับพวกเขานะครับ สงสารลูกนอนอยู่ นะครับ คือโอ้โหมันเหลือเกินนะครับคนสูญเสียก็สูญเสียจริงอยู่นะครับหลายๆคนเขาก็เสียลูกเสียผัวกันไปนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่านะครับ ไอ้คนนี้มันสูญเสียนะครับมันสูญเสียแบบเหมือนกับมันจะสูญเสียอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ท่านผู้ชมแล้วก็นะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมส่งของวัดยังไม่เสร็จนะครับ โพสต์นะครับ มีคู่มีผัวใหม่นะครับ โห อยากจะ อันนี้จริงๆนะท่านผู้ชมนะครับนะผมบล็อกไปแล้วนะครับผมบล็อกไปแล้วสำหรับคนพวกนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับไอ้ก่อนตอนที่แบบสูญเสียก็ สูญเสียเยอะนะครับสูญเสียเหมือนกับ เหมือนกับคนอื่นเขาจะไม่มีการตายนะครับเนาะนี่แหละก็มันมีคดีเรื่องเกี่ยวกับน้องชมพู่ที่บ้านกกอกนะครับท่านผู้ชมก็คือนะครับอันนี้ก็มีการสูญเสียนะครับท่านผู้ชมแต่สูญเสียเยอะมากนะครับบ้านกกอกนี่ซึ่งแม่ชมพู่นี่สูญเสียอยู่คนเดียวในโลกประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม
พรมค้นหานะครับในพื้นที่แถวแถวละแวกบ้านนะครับแต่ปรากฏว่า ไม่มีใครเจอน้องชมพู่เลยไม่มีเลยนะครับ แต่มีเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางที่จะออกไปทางถนนของหมู่บ้านที่ไปทางด้านหลังแล้วไปถึงภูเหล็กไฟ ชาวบ้านไม่เจอน้องชมพู่เหมือนกันแต่มีพยาน2 คนพยานบุคคล2 คนให้การว่าเห็น นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่อยู่ที่ถนนแถวนี้ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถนนตรงนี้เป็นเส้นทางที่มันจะมาถึงบ้านน้องชมพู่ ที่น้องชมพู่หายตัวไปได้ถามว่าอ้าวแล้วตรงนี้มันมีความหมายความสำคัญยังไง สำนวนการสืบสวน สืบต่อไปอย่างนี้ครับ อุปนิสัยของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบนะฮะ น้องชมพู่เนี่ย เป็นเด็กที่คนแปลกหน้ามาอุ้มไม่ได้ ถ้ามาอุ้มมาใกล้ตัวจะจูงจะพาไปไหนร้องทันทีนะฮะแต่ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปทำไมถึงไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของน้องชมพู่เลย มีเด็กๆที่เล่นอยู่แถวบ้านในละแวก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ ไม่มีใครได้ยินเสียงเด็กร้องใช่ไหม เอาใส่ว่าสดิ้งบ่หลับสดิ้งบ่ได้แค่ขี้หูบ่ นะครับสดิ้งเขาไม่เห็นเหรอ นะครับไม่หลับทำไมไม่เห็น อันนี้ถามเฉยๆนะครับถามเฉยๆใช่ไหมท่านสุวรรณนะครับ ถามเฉยๆนะครับ
อยากจะให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆ
เนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็โหมันก็โอ้โหท่านผู้ชมนะครับ ถ้าพี่สาวไม่หลับแล้วทำไมเขาเอาน้องไปนะครับท่านผู้ชม ทำไมไม่เห็น ผมว่าน้องสดิ้งหลับนะท่านผู้ชม ต้องหลับแน่ๆท่านผู้ชม บ่หลับถ้าไม่หลับมันก็ต้องเล่นไอ้แท็บเล็ตของมันเนี่ยนะครับ แบบโหท่านผู้ชม เด็กติด โทรศัพท์ติดพวกนี้ติดจริงๆนะโหนี่อื้อเลย นะครับแล้วคนร้ายนะครับที่มาอุ้มนะครับท่านผู้ชม ดันนะครับ เป็นคนรู้จัก สมมุตินะเป็นคนรู้จัก ยิ่งหนักเลยไอ้นี่หูตึงด้วยตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยท่านผู้ชมนะครับคือเรียกไม่หือไม่อือท่านผู้ชมนะครับคือ ถ้าจ้องเกมก็เกมอยู่นั่นแหละท่านผู้ชมนะครับ เอานี้จริงๆนะครับเนาะช่องนี้ ไม่มีนิทานจ้ะไม่เอานิทานจ้ะไม่เอานิทานเอาเรื่องจริงนี่แหละนะครับจะจับก็จับผมไปนะครับ เพราะว่าผมเล่าตามเหตุการณ์นะครับก็คือนะครับถ้าเด็กติดพวกนี้จะติดจริงๆท่านผู้ชมครับเนาะสรุปแล้วหลับไม่หลับมันก็มีค่าเท่ากันสมมติไม่หลับก็ไม่ได้ยินเพราะว่าเล่นแต่ เกมเล่นแต่แท็บเล็ตไปดู จามาจ้าติงจาหรืออะไรก็ตามแต่ท่านผู้ชมนะครับเนาะอันนี้นะครับเล่าให้ฟังนะครับแต่นะครับ หมากับบ่เฮาเด็กน้อยกับบ่เห็นท่านผู้ชม เอาพี่อุ้ยเอา
แถวนั้น ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงน้องชมพู่ พี่สดิ้งก็ไม่ได้ยินเสียง นั่นหมายความว่าคนที่พาน้องชมพู่ไปจากบ้านในวันนั้น11พฤษภาคมเนี่ย ต้องเป็นคนที่ รู้จักมักคุ้นเคยนี่คือกลุ่มของ บุคคล10คน ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าคือคนที่จะพาน้องชมพู่ไปได้เดินจากบ้านไปได้โดยที่ไม่ร้องไม่เอะอะโวยวายอะไรเลย แต่10คนนี้ไปเรียกมาสอบถามเรียบร้อยแล้ว9คนเขาบอกได้ว่าณเวลานั้นที่ชมพู่หายตัวไปเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน มีคนเดียวครับที่ไม่สามารถบอกได้
คุณว่าใคร9คนเนี่ยรู้หมด9คนเนี่ยรู้เลยว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย ตัวเองอยู่ที่ไหนสามารถบอกได้หมดเลยว่าตัวเองอยู่ไหน แต่มีคนเดียวที่บอกไม่ได้ นะครับไม่สามารถบอกว่าตัวเองอยู่ที่ไหนได้มีอยู่คนเดียว คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา อ่านข่าวเนาะจ้าอ่านข่าว <laughs> นะครับ กดไลค์ให้สวย หล่อ ยัน ชาติหน้าเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆเชฟยันไงพี่สมชายนะครับ ผิด พิมพ์มาใหม่พิมพ์มาใหม่ผมอยู่ด้วยหน้าจอนี้นะพิมพ์มาจอนี้นะครับ รู้แต่ไม่เม้นโอ้ยน่าจะสร้างแท้ สาราวุธนะครับ ตอบว่าลุงพล อ้าว สวัสดีครับชลอคุณว่าใครนะครับ9คนเนี่ยรู้นะครับแต่อีกคนหนึ่งไม่รู้นะครับ ถ้าใครติดตามข่าวเรื่องนี้นะคุณจะรู้ดีนะครับว่ามีอีกคนนึงนะครับที่ไม่รู้นะครับพี่สมชายว่าปลาส้มนะครับปลาส้มไม่รู้นะครับเนาะ ผมว่าพี่สมชายนี่น่าจะถูก <laughs> จะถูกเพราะว่าพี่ตอบโคตรตรงเลยนะเนี่ยนะครับ ครับยอมกันหรือยังยอมกันหรือยังผมจะเปิดแล้วนะ ว่าใครจะถูกเร็วๆพิมพ์มาทำไม คุณว่า9คนเนี่ยเขาบอกหมดเลยนะว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับวันที่น้องชมพู่เสียชีวิตนะครับ เพียงฟ้าเจ้าตอบหน่อยเจ้าอย่าเล่นตัวมากเถอะ เจ้าไม่รู้เจ้าก็บอกว่าไม่รู้ เจ้าอย่าว่ารู้แล้วไม่อยากพิมพ์ไม่อยากอะไรเนี่ยค่อยว่าเจ้าไม่รู้หรอก <laughs> เจ้าอย่ามาตีเนียนนะเร็วๆรีบพิมพ์นะครับสกิดข่าว6ว่าไงนะครับจะบอกว่า game over เหรอโอ้โห my god นะครับนะครับเนาะ อ่ะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วผมจะเปิดนะครับ9คนรู้แต่อีก1คนไม่รู้เลยนะครับว่าตัวเองอยู่ที่ไหนถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว let's go
สามารถบอกได้ ไม่สามารถยืนยันที่อยู่อะไรของตัวเองชัดเจนได้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะฮะมีคนเดียวนั่นก็คือลุงพล ลุงพลนะฮะลุงเขยของน้องชมพู่ นี่ครับไม่สามารถบอกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แต่ มีพยานบุคคลที่ระบุว่าลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภาเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เป็นเส้นทางต่างๆของบ้านน้องชมพู่กับเส้นทางที่จะไปถึงภูเหล็กไฟหรือว่าจุดที่มีความสำคัญแห่งคดีนอกจากนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีพฤติกรรมที่เขาสืบต่อ ก็อย่างที่เราทราบข่าวกันมาตลอด หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไปช่วงเช้าๆ ประมาณเนี้ยฮะ9 โมงเช้ากว่า9 โมง 10 โมงช่วงเนี้ย11 พฤษภาคมลุงพล ขับรถกระบะไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอกวัดภูผาแอกเพื่อจะไปส่งพระยังสถานปฏิบัติธรรมอีกจังหวัดหนึ่ง แล้วได้คุยกับพระที่ไปส่งเนี่ยนะซึ่งพระรูปนี้เนี่ยเป็นพยานให้กับเจ้าหน้าที่ในเวลาต่อมา ลุงพลบอกกับพระว่าหลานสาวผมหายตัวไป แต่ในความเป็นจริงตอนนั้นชุดสืบสวนสอบสวน ไปขยายผลจนพบว่ายังไม่มีใครในละแวกนั้นที่แจ้งแก่นายชัยพลเลยนะครับว่าน้องชมพู่หายตัวไปแล้วรู้ได้อย่างไรว่าหายตัวไป พอสอบสวนไปถึงถิ่นที่อยู่อาศัยต่างๆคุณอยู่ไหนอะไรยังไงถ้าไม่นับช่วงเช้าที่บอกว่าไปส่งพระไปรับพระอะไรก็แล้วแต่ แล้วช่วงบ่ายไปไหนล่ะ ช่วง 14:30 น.ถึง 16 น.ของวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 คนเขาออกตามหาน้องชมพู่กันเยอะแยะคุณอยู่ที่ไหนนายชัยพลก็ไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแต่มีพยาน2 คน เขาเป็นพยานให้กับตำรวจบอกว่าในช่วงเวลานั้นเขาเจอลุงพลที่ร่องน้ำ บนเขาภูเหล็กไฟซึ่งเป็นเส้นทางที่มันลงมาจากเขา ลักษณะท่าทางคือกำลังเดินมุ่งหน้ากลับบ้าน แต่ท่าทางมีพิรุธพยานทั้งสองคนบอกว่าได้เรียกได้ทักทายแต่นายชัยพลไม่ตอบรับนะฮะดูท่าทางมีแบบ เร่งรีบแบบมีพิรุธ ในสำนวนของเจ้าหน้าที่นะครับที่นำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับที่ผมไล่มาเนี่ย นี่คือเรื่องของพยานบุคคล ยังมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับท่านผู้ชมครับในสำนวนของเจ้าหน้าที่ระบุว่าผลการตรวจพิสูจน์ศพของน้องชมพู่ จากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพ
นะครับ ต้องตกระกำลำบากด้วยนะครับถ้ามึงทำกับกูได้ถึงขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับเด็กเนี่ยนะครับ ผมว่านะครับเขาน่าจะ คล้ายๆกับแบบเหยาบ้านเขาเอิ้นเหยานะเสียชีวิตนะครับผมมองดูแล้วนะครับน่าจะเสียชีวิตนะครับ ถ้าไม่เสียชีวิตเนี่ยทำได้ขนาดนั้นนี่นะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับว่าใครทำนะครับแต่ว่าถ้าใครทำกับเด็กคนนี้นะครับ คือแบบน้องเขายังไม่เสียชีวิตแล้วท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับแล้วนะครับเอาไปไว้บนภูเขาท่านผู้ชม เอาไปไว้บนภูเขาสูงๆนะครับ เวลาผ่านไป24ชั่วโมงท่านผู้ชมนะครับเนาะ วันที่11ยังไม่ตาย